สวัสดีครับทุกคนอ่ะ กลับมาพบกับช่องกระตั้วทั่วไทยนะครับอย่าลืมนะเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะเป็นชื่อกระตั้วทั่วไทยนะครับใน playlist Fishing with กระตั้วนะครับผมวันนี้ ก็อยู่กันที่บึงสำราญนะครับผมวันนี้พอดีว่า มีคนเขาชวนเรามา เข้าบ้านนะครับที่บึงสำราญนะรอบกลางวันนะโอ้โหแดดเปรี้ยงเลยวันนี้ นะ ตอนนี้เขา ไปถึงกันหมดแล้วนะมีเรานี่แหละช้าอยู่คนเดียวนะเพราะว่าเรามาไกลกว่าชาวบ้านเขานะก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคนที่เขาชวนเรามาคือใครนะครับผมมาโอเคผมขออนุญาตเข็นรถไปก่อนนะสักครู่หนึ่งเพราะมันร้อนมากนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านยี่สิบเจ็ดครับผมไป เราก็มาถึงแล้วบ้านยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูซิว่า ข้างในมีใครบ้างนะ มาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับทุกท่านสวัสดีครับ ขออนุญาตร่วมวงด้วยคนหนึ่งสวัสดีครับ
โก้นักแจ็ค
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โก้รู้จักแล้วนะโก้เจอ
สวัสดีครับอ่า นี่แหละวันนี้เราก็มากับน้องไทยนะคร
ครับผัม
บเตชินด้วยนะมาพึ่งใบบุญช่องอาจารย์หน่อย <laughs> ช่วยพึ่งหัวเชื้อเขาด้วยเดี๋ยววันนี้ขอหัวเชื้อฉีดบ้างนะ <laughs> ไม่ได้เตรียมมาเลยอ่ะอ่ะ
สูตรใหม่กำลังทดลองนะครับ
กำลังทดลองนะเดี๋ยวช่วย test เป็น tester ให้นะ
ได้ครับจัดเลย
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราขนของกันสักครู่หนึ่งนะครับผมเรายัง ทำเหยื่ออยู่เลยนะเขา เอาแล้วนะตัวแรกนะนี่ โอ้โห
วันนี้เรามา
เรายัง
collab กับนาตัวนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้
อ้าว
นี่ใครฝากใครวะเนี่ย มาแล้ว
โอ้โห มาสายสวยเลยนะครับตัวนี้ มุมบัมมุมบัมโบ
เทียบเทียบ
กินอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้โห ดูเดือดนะครับแต่เช้าเลย
ผมไม่ก่อน
อ่าฮะนะ เดี๋ยวดูฝีไม้ลายมือของนาโก้กันนะฮะ
เอาครับครับ
เด็กดื้อเอา
เอ้ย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 
ฮึบฮึบฮึบ
เรียบร้อย
เออเอ้ยโอ้ยระวังฮะระวังระวัง
ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โห
มันมันไม่ถึงมันไม่ถึงไม่ผมก็เจ๊แกล้งกันแจ๊กไปเลย
อ่า
อย่าแกล้งผู้อาวุโสนะ
เอ้ยขอโทษขอโทษผมแต้งไม่ถึงแต้งไม่ถึง
เอาครับเรียบร้อยฮะ ขอหัวเชื้อสักนิดนึงฮะ
ไอ้นักโก้เฮด กำลังทดลองครับ
อ๋อ กำลังทดลองอ๋อมีทั้งแบบน้ำกับแบบผงเลยใช่ไหม
ใช่ วันนั้นที่ได้ใช้ร้อยสองตัวครับ
นี่นี่
ขนมปังถังเดียวนั่นน่ะ
อ่า
อันนี้ไม่ต้องเยอะ
อันนี้ก็เป็นไฮเกรดใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าโอ้โห
ไข่เกตปรุง ปรุงรสอร่อยอร่อย
อ่า กินได้ไหม
ได้
เห็นบอกว่าอร่อยนะกินได้
ได้เลย
อ่าแล้วอันนี้ฉันใส่ใส่นี้ก็ได้นะ
อันนี้เจอน้ำได้
โอ้เรา
ฝากด้วยนะครับ
ยินดีครับเราก็ไม่เตรียมอะไรมาเลยนะให้เขาเตรียมมาอย่างเดียวมาใช้ของเขาอ่าขอบคุณมากครับผม
โอเคมากเลยแล้วก็แล้วตัวปั่นหรือไงครับ
อันนี้น้ำ เดี๋ยวปั่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจัดการเหยื่อกันก่อนนะครับปั่นเหยื่อเสร็จแล้วนะครับใช้เหยื่อของน้องไทยนะแล้วก็น้องเขาให้หัวเชื้อมาด้วยนะ
ได้ได้เดี๋ยวลองมาตัว
หืมกลิ่นหอมมากเลย นะ <laughs> อยากกินแทนปลาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเบ็ดของเราต่อนะครับเราเตรียมเหยื่อเสร็จแล้วนะ ประกอบคันเสร็จแล้วนะครับไม้แรกของเรานะวันนี้เอาแปดสิบ สิบเจ็ดปีมานะ กับคันไวเวิร์นสองนะครับ อ่ะมาดูกันไม้แรกเราจะฟู่ไหม
โอ้ยโอ้ เล่นเอ็นมาใหม่
ไม้แรกของเราฟู่ไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็ระยะยังได้อยู่นะครับ เริ่มมุดอีกแล้ว เป็นบรรยากาศที่ดีมากเยอะปลาแล้วมีเรือผ่านข้างหน้านี่ ฟ้าขอบคุณครับ
เก็บปลา
เอาละครับมาดูปลา เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะครับจะพันขวาอีกแล้วเตชิน ไปขวาแล้วเตชินไปขวาแล้ว ปลาจะไปเที่ยวยี่ห้าแล้ว
ขึ้นแต่ละตัวหลัง
หมดแรงแล้ว
เออ
เสียแล้ว
โอ
อ้าวโอ้โห
้ ว่า
อ้าวครีบนี่เอง
หนักจัง
ไงล่ะคามือ
อ๋อครับ
คาที่เลย
ฝ่ามือขาที่
ที่ผมก็วิโชว์นะ
โอเค
ไปดูตัวตีบ้าง
เหนื่อยฟรีครับเหนื่อยฟรีตัวนี้ เยอะแทบตายคีบ ไม้เมื่อกี้โดนเตชินเก็บไปนะมาดูไม้ที่สองกันครับจะฟูเปล่า
ว่า
อุ้ย ตีเป็นจรวดเลยดูดูฟ้าเนี่ย ไม่เห็นเลย
โอ้โหตีเลย
โอ้โห
เฮ้ย
หัวเชื้อมันดีหัวเชื้อมันดี
หัวเชื้อจ้าครับ
แค่เลยนะ โอ้ได้ว่ะตีไปตรงนั้นเลยนะ อือหือดูครับ
ครับออก
ออกขวานะปลาออกขวา
มาครับ จูงออกมา เอาหางอยู่นู่นน่ะ
ใหญ่อีกแล้ว
หางอยู่นู่นน่ะ
โอ้โหมาแล้วร้อยแน่นอนตัวนี้
ใหญ่อีกแล้ว ลอยไหม
ร้อยน่าจะร้อย
หืมเล่นโหดด้วย เอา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 แล้ว ไหนครับ
ฉลองลอกใหม่หน่อย
อาการอาการเริ่มออกแล้ว
พันวัดนะ
อาการลอกเหรอฮะ
อาการคนเริ่มออกแล้วครับ
<laughs>
อือหือนี่ครับ
ร้อยเราขอร้อยบ้างดิ ร้อยเราร้อยบ้าง
อืม
ไม่ถึง ถึง
ร้อยไฟร้อยโอ้โห
เอ้ากินตอนไหนนะ
สวิงเลย
สู้
เอากินอีกแล้วเข้าแล้วครับปลาเข้ารัวๆแล้วครับ สวิงครับสวิง ยี่สิบเจ็ดปีต้องโหดอีกนี้ เอ้ามายัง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  ยังยัง เอาดูอีกแล้ว นี่ด้วยโอ้โหรัวๆครับ
มังกรนี่โอ้โห
คันไหนตีโดนนะ เข้า
ไม่น่าไม่น่าถึงร้อยนะแต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะ
ก็ใหญ่อยู่ครับ
สุดยอดครับหัวเชื้ออาจารย์ครับผมแม่ตัวนี้ของเรานะครับน่าจะ ไซส์แปดนะเดี๋ยว เดี๋ยวให้เตชินถ่ายรูปนะเดี๋ยวเอารูปให้ดูนะครับ อ่า นักโก้ก็กินอยู่นะครับไทยก็ตีออกไปฮะ สวยงามนะฮะ มาวิ่งซ้ายแล้วนะ
ช่วยผู้อาวุโสนิดนึง
ปลาจะเข้าบ้านยี่สิบแปดแล้วครับมาไหมมานะ เอาลากกลับมาครับลากกลับมา
รักเข้าร่ม
<laughs> ร้อน เดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยโอ้โหบ้านนี้ ยอมไหมยอมไหมยอมแล้วนะครับผมปากล่างโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับสุดยอดสุดยอด
มาดูของเรากันบ้างนะครับ
ไม่ต้องเลย
ลูกผมไปลอยข้างใน
เราเริ่มหงุดหงิดเราพอขาดแล้วหงุดหงิด
ลอยข้างในเยอะนะไม่เยอะจริงจับได้
สวยงามครับสวยงาม
ของอะไรอ่ะ
คามุยอีกไหมคามุยอีกไหม
เนี่ย
เฮ้ย
เตชินก็กินอีกแล้วนะก็กินเดือดจริงๆเลยคนเนี้ย มามาเพื่อเยอะจริงๆนะเดือดกินกินกินอยู่คนเดียวเลยนะครับ เดือดมาก
สายว่างอยู่
ครับเตชินเจอปัญหาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ปลาจะไปเที่ยวบ้านยี่ห้าแล้ว ซีไลออนนะจ๊ะเด็กเนียนเนียน อันนี้มันเบอร์อะไรอะลูก
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดนะอ๋อ เฮ้ยตัวมันกำลังน่าเล่นเลยนะ
อุ้ยใหญ่
โอ้โหใหญ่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 โอ้ยลงกระชังตัวนี้
ใหญ่ใหญ่
กระชังแล้วโอ้โหเตชินเอาตัวนะลูกนะ เอาแล้วเอาแล้ว
ยังไงยังไง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวครอบก่อนกับสวิงครอบครับ โอ้โห เอาโห โอ้โหเตชินบอกยังไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหว
เอาให้จบเดี๋ยวพักพักได้
อ่า
เฮ้ยมีต่อนะ
เอาขวาไว้เอาขวาไว้ให้มันไปข้างหน้าไว้ให้มันไปข้างหน้าไว้ ครับ ครับคนกับปลาไหนจะเหนื่อยก่อนกัน
คนเหนื่อยแล้ว
คนแล้วคนหมดแล้ว โอ้โหเป็นไงฮะตอนนี้
ถึงรอปลาใหญ่แล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยาวเต็มไปเลยเนี่ย
ไปร้อยแล้ว
ได้ไซส์ฮะได้ไซส์ฮะ
ยาว
ปลาใครปลามันนั้นลงน้ำเองนะจ๊ะ
เอาไม่ลงครับผมไม่ลงครับปล่อยมันเลยครับ
ลงลงลง
แข็งเปล่า
เอาต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
จะลงเปหรือจะลงน้ำตอนนี้ อันนี้ได้ยาว
เอาครับ
นะหมดแล้วมั้ง
มาจบจบแล้วทางนี้
มามาเอาให้จบ
ปิดแล้ว ปิดเกม
โอ้ยอย่างยาวอ่ะ
เอาแล้ว ลากหัวมาเลยลูกลากมาไม่ยอมอีกนะครับโอ้โห
ยาวเป็นพญานาคเลยครับ
อ่าครับเตชินบอกไม่ไหวปวดหลังนะ
ปวดหลังแล้วแต่จริง
อ้าวพี่ไทยรับช่วงต่อนะฮะ
เบรกมันหวานแน่เลย
เอาตัวครับมา
เอาเอาเลยครับเอาเลยฮะเอาเลยฮะ
มุดหนีดีกว่า
เดี๋ยวผมหาผมเองฮะ
หนีดีกว่า เดี๋ยวหาเองใช่ไหม
เดี๋ยวหาเองฮะ
ถ่ายถ่าย
หัวเชื้อนี้ปลาใหญ่เนี่ย
ถ่าย จะชิน ถ่ายถ่าย โอ้ถ่ายเลย
อุ้ย
ครับ
หัวเชื้อนี้ปลาใหญ่
ขึ้นมาแล้วแล้วจบได้ไหม
ไปอีกแล้วครับไม่จบ
ได้ไหมไปอีกแล้วนะ
ไม่จบเดี๋ยวต้องเติมเบรก
ไปอีกแล้วนะ
แขนแครอทนะ
เออน่ารักเนี่ย
เตชินกับแขนแครอทของเขา
โอ้โหลอยมาแล้วนะครับใหญ่ฮะ
ว้าวพญานาคพญานาค
ยาวมากนะครับตัวนี้ลากมาเลยฮะค่อยๆลากมาเลย
รอเลยครับสวิงรอเลยครับสวิงรอเลยครับดักเลยครับดักเลยครับดักเลย
ลากมาเลยหัวลอยแล้วหัวลอยแล้ว ไม่ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้
โอ้โห
ทางอะรู้ทางรู้ทาง
เห็นไปอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งก๊อก
โอ้
เอาครับเข้าไหมยอมไหมยอมไหมใหญ่มาก ไม่ยอมนะไปอีกแล้วไป
เดี๋ยว
โอ้โห ถ้ามันสมบูรณ์มันจะสองร้อยแต่ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสักสี่สิบ
โอ้ยสี่สิบ
หายไปแล้วหกสิบ
หายแล้ว ไม่ยอมขึ้นนะใหญ่แล้วดื้อด้วยนะฮะ
ปลามันใหญ่
ไปไหนวะเนี่ย
ระวังนะน้ำจริง
จุงจุงขวาไว้จุงขวาไว้จุงขวาไว้เพราะเดี๋ยวมันมันจะมุดเข้านู่นจุงออกขวาไว้
เออแล้วไปไหนวะ
มันจะเข้าตอนนู่น
มันจะเข้าบ้านนู้นเดี๋ยว
จ้า
มาแล้ว
จุงออกขวาไว้จุงออกขวาไว้
ระวังหน้านะ
ไปร้องตัวแรกของชินแล้วก็ให้คนรับช่วงต่อ
แต่ชินพักแล้วน่าจะไหวต่อไหวแล้วมั้งเอาต่อเลยไหม
เข้าไปนู่นแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
เข้าไปนู่นแล้ว
ปึ๊ด โอ้โห
โอ้โห
ขาด
โอ้โห
มันเงินไงครับเนี่ย
โอ้โห
มันเงินไงครับเนี่ย
มันขาด
เสียดายโอ้โห
มันขาดชินมัดยาวกว่านี้
ของครบดีกว่า
เสียดายเสียดายโอ้โห
ขาดนะขาดช็อตครับ
อื
ตามหาไม่หัวเชื้อรู้ดิ
มอ่า อ่านี่ อ้าว แหมกำลังจะถ่ายนะโก้เลยเปลี่ยนพัดมือก่อนนะ
สายใครเนี่ยดำๆสายด้วยนะสายน่าจะลิ้นจิ้นนะ
อ่า
อ้วนอยู่ นี่ปลาอ้วนอยู่
อ่า ใส่นี้ใส่คนอ้วนฮะ ดื้อด้วยฮะดื้อด้วย
โอ้ย
กินแบบ เนี่ยคามือสองไม้เลยนะโหดมากเดือด
เอาแล้วเตชิดเอาแล้ว
แล้วมีไซส์ทุกตัวเลยนะฮะ โอ้โห
ไปแล้วมาไปแล้ว
ของเขาดีจริงนะฮะ
ตายสามเมตร
หลุดเหรออาจารย์
จบไหม ไม่ยอมฮะ
ระวังลื่นนะครับ
ระวังลื่นนะอย่างเงี้ย
วัดเสียง อย่าอย่าหันมาแล้ว
ฮึบ ฮึบ จบไหมครับ ไม่นะโหยังไปอีกนะ
แรงสุด
ฮึบเอาแล้วครับร้อยแล้ว
โอ้
ปลดไปเลยครับ
โอ้โอ้
โอ้โอ้โห
โอ้ ขอบคุณครับ
เขินอะไรปะคะแดนหน้าแดงๆ
อ๋อ เขินปลาเลยครับตอนนี้
เยอะปลามาเหนื่อยๆนะวันนี้ผมเอา เอาเฉาก๊วยมากินนะ นี่นะครับเดี๋ยวเสิร์ฟให้ทุกคนเลยนะครับพอดีน้องเขาเอามาขายก็เลยอุดหนุนเขามา
ผมก็โต้รอ
อร่อยไหมใจเชียอร่อยนะ
การบ้านก็ต้องส่งการบ้านด้วยผมเป็นกลางให้ของนี่นะ
อืม อืม
จบตัวเมื่อกี้มาเนี่ยครับแล้วตัวเสิร์ฟ เฉาก๊วย <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะตัวนะครับ
เป็น วัยรุ่นเฉาก๊วยกันนะวันนี้ มีคนยังไม่เหนื่อยนะดูมีคนยังไม่เหนื่อยนี่ไม่เหนื่อย
ตีอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
เออ เรามันผู้เฒ่าแล้วตีทิ้งพักครึ่งชั่วโมง เยอะทีพักครึ่งชั่วโมงไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้วปลาเปอร์
พักก่อน
ปลาเปอร์ไม่เอาแล้วเอาเฉาก๊วยดีกว่า
พักก่อน เฉาก๊วยไหมครับ
เอาเอาไหมฮะเอาไหม
เอาไหม
เอาไว้
เอาแล้วเหรอ
อันนั้นเขามีเขา
อ๋อแม่แม่นี่น้ำหมุนครับน้ำหมุน
เขามีแต่น้ำเขาไม่มีเนื้อเฉาก๊วยเขา
เฉาก๊วย
โอ้โห
เฮ้ย ลอยทั้งตัว
นั่นแหละตรงนั้นแหละเตชิน
เออ ตี
ขวามือขวามือ
อ๋อ มาแล้ว ตามมาแล้ว ช้อนไว้แล้วก็น้ำต้นลงน้ำเดี๋ยวแอบบ้านเราเลย เสร็จเลย ซัปเปอร์ ว่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เปคูเหรอ
เปคูนะตัว
เปคู
โอ้ย
ได้เปคูครับ
เปคู
เปคูตัวเบ้อเร่อเลย
เปคู
โอ้ยเปคูตัวเบ้อเร่อไม่เคยได้ ใหญ่มากครับ
ต้องช้อนต้องช้อน
ระวังปล่อยเลยดีกว่า
ปล่อยดีกว่า
โอเค เปคูตัวใหญ่
ไปครู
โอ้โห ลายหกเมตรนะเอาเปคูขึ้นมา ไซส์ใหญ่มากนะไม่เคยเห็นเปคูตัวใหญ่ขนาดนี้เลย แต่ละคนก็ยังกินกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ อาโก้นะครับ หลังขวานิดนึงครับเข้าใต้กระชังแล้วตายแล้ว
ไหวป่ะไหวป่ะ ออกมา
ไม่เอาแล้ว โอ้โหกินกันอย่างดูเดือดจริงๆเลย หย่อนขัดนิดนึงครับหย่อนนิดนึงโอเคครับ ไปนะครับอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะครับก็ โอ้โหแดดแรงมากนะ เมื่อกี้เราก็แอบหนีไปนอนมานะ <laughs> ไม่ไหวนะฮะร้อนตื่นมาก็ยังเย่อกันอย่างต่อเนื่องนะฮะเนี่ยฮะไทยก็ยังเย่ออยู่นะตื่นมาก็ยังเย่ออยู่โอ้ทุกคนยังสู้นะ มีแต่เราเนี่ยแหละที่หนีไปนอนอย่างเดียวเลย อืม หย่อนนิดนึงเป็นไรหย่อน หย่อนนิดนึงหย่อนโอเคครับ โอเคโอ้โห
ดื้อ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 
ตายแล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอ็นผมเหรอไม่ใช่ดิมันเล็กมากเลย
<laughs> เหมือนเอ็นปนินใครเลยเนี่ย
เออ โอ้โห
ใครตกปนินครับมาเอาเอ็นกลับไปด้วย
เอาแล้วครับ อืม โอ้โห วิ่ง โอ้ย ไปไหน ไปไหน กลับมา ไปโอ้โห โอ้โหวิ่งสายยาวเลย กลับมาก่อน กลับมาก่อน โอ้โหโอ้โห โอ้โห กลับมาก่อน กลับมาก่อนจ้า เออปลดป้ายหน่อยครับปลดป้ายหน่อยครับปลดท้าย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 ปลดป้ายหน่อย โอ้ยเล่นน้ำ โอเคขอบคุณมากครับ เรามาดูของนานากันบ้างนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผมมาสุดยอดครับ ไขติมอบ โบ อ่าเดี๋ยวเราลากันไปด้วย ไม้นี้เลยนะครับผม
ลาแล้วครับ
ปิดคลิปแล้ว เหนื่อย
ปิดคลิปแล้ว
โอเควันนี้ขอบคุณไทยด้วยนะครับที่อุตส่าห์ชวนผมมานะขอให้
ขอบคุณนะตัวด้วยครับ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหยังไม่ทันปิดคลิปเลยเอา เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยว อันนี้ทิ้งท้ายไว้ให้ดูแล้วกันนะก็ขอบคุณไทยด้วยนะครับที่ชวนผมมานะแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับหัวเชื้ออาจารย์นะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอบคุณนะตัวก่อนครับ
เฮ้ย
ขอบคุณนะตัวด้วยครับ
ตายแล้วยังไงเฮ้ย โอ้โห
ขอบคุณนะตัวด้วยครับ
เพิ่งงัดเมื่อกี้เอาอีกแล้วโอ้ย โอ้โหตายแล้วเหมือนแกล้งกันเลยเนี่ย
นี่ ขอบคุณนะตัวด้วยครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะ ขอบคุณที่เลือกปลาตัวนี้ให้ด้วยนะครับ
อ้าวขายของหน่อยขายหัวเชื้อหน่อย ไทยเนี่ยมีทั้งหัวเชื้อน้ำเนาะแล้วก็ไฮเกรดใช่ไหมที่กำลังจะวางขายเนาะ
ครับ ใช่หัวเชื้อผงใช่ครับ
อ่าติดต่อซื้อได้ที่ไหนมั่งติดต่อ
ก็เพจอาจารย์แล้วก็
ใน
ต่อต่อเลยครับ TikTok เลยครับ
อ่า นะ TikTok นะครับกับเพจอาจารย์เนาะยังไงก็เข้าไปติดตามกันนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมโอเค
ในเพจอาจารย์ครับ ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ปิดไปกับตัวนี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณไทยมากครับขอบคุณนะนะทุกคนมากเลยนะครับผม
อือหืออ่า ครับเอาให้ขึ้นนะครับเอาให้ขึ้นนะครับ โยนเลยครับ
จะส่งคืนไทยแล้วเนี่ย หมดแรงแล้ว
โยนเลยครับ
เจ็บเจ็บ
ไปวางยา
ปักจนเจ็บเลย เออแล้วตัวมันมีไอ้ตูดซาลาเปาเนี่ย
ซาลาเปาผมไม่ค่อยชิน
อืม เป็นไงครับน้าตัว
ไม่ขึ้น มันดื้ออะไรขนาดนี้เนี่ย เอาละ
โอ้ยไซส์สวยแล้ว
โอเค
โอ้ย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 
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วก็ของอาจารย์ด้วยนะครับผมอ้าวบ๊ายบายนะครับเตชินขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณน้าตัวด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ